สวัสดีครับเพื่อนๆชาว Top เท็น Thailand ที่น่ารักทุกท่าน ในคลิปนี้ Top เท็น Thailand จะขอนำเสนอ เปิดตำนาน ห้า อมตะพระปิดตาเนื้อเมฆพัดที่มีค่านิยมหลักล้านตลอดกาล ในสมัยก่อนสงครามโลกครั้งที่สอง พระปิดตาได้รับความนิยม มีมูลค่าแลกเปลี่ยนกันสูงกว่าสมเด็จวัดระฆังเสียอีกนะครับ เนื่องด้วยค่านิยมทางพุทธคุณเป็นหลัก เพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับ เรามาเริ่มกันที่อันดับห้า พระปิดตาหลวงพ่อชม วัดบางปลา วัดบางปลาในอดีตมีสถานะเป็นอำเภอใหญ่ วัดบางปลาเองจึงเป็นวัดใหญ่ในตำบลนั้นด้วย หลวงพ่อชม ท่านเป็นพระชาวเขมร ได้เดินธุดงควัตรเข้ามาถึงยังวัดบางปลา และมีชาวบ้านที่เลื่อมใสศรัทธาในวัดปฏิบัติของท่าน จึงได้ร่วมกันนิมนต์ให้ท่านจำพรรษาอยู่ที่วัดบางปลา แต่เพราะท่านเป็นพระชาวเขมร จึงไม่มีสมณศักดิ์ใด และไม่สามารถดำรงตำแหน่งเจ้าอาวาสได้ เป็นเพียงพระหลวงตาอยู่ที่วัดบางปลาเท่านั้น โดยในขณะที่ท่านจำพรรษาอยู่ที่วัดบางปลา โดยมีหลวงพ่อทิมดำรงตำแหน่งเจ้าอาวาส ซึ่งหลวงพ่อทิมเองก็เป็นพระเถราจารย์ที่มีวิชาอาคมแกร่งกล้าองค์หนึ่งเลยทีเดียว โดยท่านกับหลวงพ่อชมมักแลกเปลี่ยนวิชากัน และยังได้ร่วมกันสร้างพระปิดตาวัดบางปลาที่มีชื่อเสียงโด่งดังอีกด้วย หลวงพ่อชมท่านมีอาวุโสใกล้เคียงกับหลวงพ่อทาวัดพเนียงแตก และที่สำคัญท่านทั้งสองยังเป็นสหธรรมิกกันอีกด้วย และในขณะที่หลวงพ่อชมยังมีชีวิตอยู่ มีคนรุ่นปู่เล่าสืบต่อกันมาว่า หลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเฒ่า มักจะแวะเวียนมาหาหลวงพ่อชมบ่อยครั้ง เพื่อพูดคุยแลกเปลี่ยนวิชากัน ก่อนที่หลวงปู่สุขจะเดินทางต่อไปเพื่อเยี่ยมหาหลวงปู่ยิ้มที่วัดหนองบัว แสดงให้เห็นว่าพุทธาคมของหลวงพ่อชมต้องเป็นที่ยอมรับของหลวงปู่สุข ไม่เช่นนั้นหลวงปู่สุขคงไม่แวะมาเพื่อเปรียบวิชากันบ่อยครั้งเช่นนี้ พระปิดตาของหลวงพ่อชมเป็นที่โจษขานของนักเลงโบราณมานานแล้ว ในเรื่องพุทธคุณอยู่ยงคงกระพันชาตรี รวมถึงเรื่องโชคลาภด้วย เพราะนอกจากจะได้รับการปลุกเสกโดยหลวงพ่อชมและหลวงปู่ทิมแล้ว ยังได้จัดให้มีการพุทธาภิเษกขึ้น โดยเชิญเหล่าเกจิอาจารย์ในยุคนั้นร่วมกันอธิษฐานจิต แต่เป็นที่น่าเสียดายอย่างยิ่งที่ไม่มีรายงานจดบันทึกเอาไว้ว่ามีพระเกจิองค์ใดบ้าง มาถึงอันดับที่สี่นะครับ เป็นพระปิดตา หลวงพ่อปล้องวัดหลุมดิน จังหวัดราชบุรีมีพระเกจิอาจารย์ชื่อดังอยู่หลายท่าน มีที่ท่านสร้างพระปิดตาเนื้อเมฆพัดไว้ และมีประสบการณ์สูง ปัจจุบันหาชมยากเช่นกัน ท่านนี้ก็คือพระครูธรรมาภินันท์หรือหลวงพ่อป้อง สุรีโล วัดหลุมดิน หลวงพ่อป้อง ท่านเป็นชาวตำบลท่าราบ อำเภอเมืองราชบุรี โยมบิดาชื่อนายแพง โยมมารดาชื่อนางหุ่น เกิดเมื่อปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยสิบเก้า ในวัยเด็กท่านได้เรียนหนังสือที่วัดบางลี่ ตำบลโคกหม้ออยู่หลายปี แล้วได้ย้ายไปอยู่กับพระยอดน้าชาย ที่วัดกันมาตุยาราม กทม จนอายุได้ สิบแปด ปี จึงกลับมาบรรพชาเป็นสามเณรที่วัดสุรชายาราม หนึ่งพรรษา แล้วจึงลาสิกขามาช่วยบิดามารดาทำนาจนอายุครบ ยี่สิบ ปี จึงได้อุปสมบทในปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยสามสิบเก้า ที่วัดสุรชายาราม โดยมีพระพุทธวิริยากร จิตวัดสัตนาถปริวัติ เป็นพระอุปัชฌาย์ พระอธิการยาวัดอมรินทราราม หรือวัดตาลเป็นพระกรรมวาจาจารย์ พระอธิการเกิดวัดท่าโขงเป็นพระอนุสาวนาจารย์ ท่านเป็นผู้มีความรู้แตกฉานในพระธรรมวินัย ได้ศึกษาบาลีกับพระวินัยธร เบี้ยว วัดท่าโขลงจนมีความรู้แปลหนังสือได้ ต่อมาเมื่อปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยสี่สิบแปด ได้ดำรงตำแหน่งเจ้าวาดวัดสุรชายาราม หรือวัดหลุมดิน พ.ศ. สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบสี่ ได้รับพระราชทานสมณศักดิ์เป็นพระครูธรรมาภินันท์ หลวงพ่อป้องเป็นพระสงฆ์ที่มีศีลาจารวัตรงดงามน่าเลื่อมใสศรัทธาเป็นยิ่งนัก และเป็นที่เคารพรักของชาวบ้าน หลวงพ่อปล้องได้สร้างวัตถุมงคลเป็นพระปิดตามหาอุดเนื้อเมฆพัด ซึ่งมีอยู่สองแบบคือ เป็นแบบพระปิดตากับพระกีบบัว เป็นการสร้างในปีพศสองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเอ็ด เพื่อแจกเป็นที่ระลึกในการสร้างศาลาการเปรียญ และมีชื่อเสียงโด่งดังในครั้งสงครามอินโดจีน เนื่องจากมีประสบการณ์ต่างๆมากมาย จากนั้นก็มีผู้คนและทหารเข้าขอพระเครื่องจากหลวงพ่อมากมาย จนพระเครื่องได้หมดไปจากวัดอย่างรวดเร็ว ทางวัดได้จัดสร้างเพิ่มก็สร้างไม่ทัน จึงต้องทำผ้าประเจียดพิมพ์เป็นรูปพระปิดตา แล้วทำพิธีพุทธาภิเษกแทนพระเครื่องทั้งหมดของหลวงพ่อป้อง เพื่อแจกฟรี หลวงพ่อป้องมรณภาพด้วยโรคอัมพาต ในวันที่ ยี่สิบห้า สิงหาคม พศสองพันสี่ร้อยแปดสิบสี่ สิริอายุได้ หกสิบหก ปี พรรษาที่ สี่สิบห้า พระปิดตาของหลวงพ่อป้องมีทั้งแบบลอยองค์และแบบพิมพ์ครึ่งซีก หรือที่เรียกว่าพิมพ์จักจั่น และพระพิมพ์กีบบัวเนื้อเมฆพัด ที่องค์พระหรือด้านหลังมักจะมีรอยจารด้วยลายมือของหลวงพ่อป้องแทบทุกองค์ครับ มาถึงอันดับที่สามนะครับ เป็นพระปิดตาเนื้อเมฆพัด ในตำนานอีกองค์หนึ่ง นั่นคือพระปิดตา หลวงพ่อจันทร์วัดบ้านยาง หลวงพ่อจันทร์วัดบ้านยาง หรือพระครูธรรมสุนทร อำเภอบ้านโป่ง จังหวัดราชบุรี ท่านเกิดเมื่อปีพศสองพันสี่ร้อยสิบเก้า ที่หมู่บ้านริมคลองเหนือ อำเภอบ้านโป่ง จังหวัดราชบุรี โยมบิดาชื่อจีน โยมมารดาชื่อเคิล นามสกุลจีนเครือ ชีวิตในวัยเด็กก็เหมือนกับเด็กทั่วๆไปนะครับ ใช้ชีวิตอย่างอิสระ หน้าที่ของท่านคือต้อนฝูงควาย ฝูงใหญ่ไปเลี้ยง อุปนิสัยเป็นคนจริง พูดจาเสียงดัง และค่อนข้างจะเป็นคนเขื่องอยู่ไม่น้อย เป็นหัวหน้าในกลุ่มเพื่อนฝูง พออายุครบบวชในปีพศสองพันสี่ร้อยสี่สิบ ก็ได้อุปสมบทที่วัดหนองเสือ บ้านโป่ง โดยมีพระอธิการดำเป็นพระอุปัชฌาย์ พระอธิการดีจันทโชติวัดบ้านยางเป็นพระกรรมวาจาจารย์ และพระอธิการอินวัดบ้านยางนอกเป็นพระอนุสาวนาจารย์ เมื่อบวชแล้วท่านก็ได้ศึกษาอักขระสมัยทั้งขอมและไทย ปฏิบัติตามพระวินัยอย่างเคร่งครัด เริ่มศึกษาพระปริยัติและปฏิบัติกับพระอธิการดีจนมีความรู้แตกฉาน และทางด้านพุทธาคมนั้นก็ได้ศึกษากับพระอธิการดีและพระอธิการอินวัดบ้านยางนอกด้วย ต่อมาท่านก็ได้สร้างพระปิดตาออกแจกให้กับชาวบ้านลูกศิษย์ลูกหา จนปรากฏในทางคงกระพันเล่าลือกันเป็นอย่างมาก ในราวปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยหกสิบหก พระอธิการดีเจ้าวาดถึงการมรณภาพ ท่านก็ได้รับแต่งตั้งให้เป็นเจ้าวาดสืบแทนจนกระทั่งถึงปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า ก็ได้รับแต่งตั้งให้เป็นพระอุปัชฌาย์ ได้รับแต่งตั้งให้เป็นเจ้าคณะตำบล พ.ศ. สองพันสี่ร้อยแปดสิบเอ็ด ได้รับแต่งตั้งเป็นพระครูสัญญาบัตรที่พระครูธรรมสุนทร หลวงปู่จันทร์ท่านมรณภาพในปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสี่ สิริอายุได้ เจ็ดสิบหก ปี พรรษาที่ ห้าสิบสี่ ในครั้งที่หลวงปู่จันทร์ยังมีชีวิตอยู่นั้น ท่านได้สร้างวัตถุมงคลไว้หลายอย่าง เช่น ในปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยแปดสิบเอ็ด ที่ท่านได้รับแต่งตั้งเป็นพระครูสัญญาบัตร ทางคณะศิษย์ได้จัดแสดงมุทิตาจิต และสร้างเหรียญรูปท่านแจกเป็นที่ระลึก นอกจากนี้หลวงปู่จันทร์วัดบ้านยาง ท่านก็ยังได้สร้างพระปิดตาไว้หลายรุ่นหลายแบบ เช่น พระปิดตาเนื้อเมฆพัด เนื้อตะกั่ว เนื้อชิน เนื้อพลวง เนื้อทองแดง และเนื้อผง เหตุที่สร้างไว้หลายเนื้อนั้นก็เนื่องจากว่าท่านสร้างไว้หลายๆครั้งด้วยกัน มาดูอันดับที่สองกันบ้างนะครับ เป็นพระปิดตาของหลวงพ่อทาวัดพะเนียงแตก หลวงพ่อทาท่านเป็นพระร่วมยุคสมัยเดียวกันกับหลวงพ่อเงินวัดบางคลาน แต่ในสมัยที่ท่านยังมีชีวิตอยู่ ท่านมีชื่อเสียงโด่งดังมากกว่า ดังจะเห็นได้จากพระราชพิธีพุทธาภิเษกสำคัญสำคัญ ท่านจะได้รับนิมนต์ร่วมนั่งพิธีปลกปลุกเสกเสมอ เช่นพระราชพิธีพุทธาภิเษกพระกริ่งปวเรศ และพระราชพิธีพุทธาภิเษกพระกิ่งสวนเต่ารัชกาลที่ห้า หลวงพ่อทาท่านมีชื่อเสียงโด่งดังมากอยู่ ระหว่างปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อย จนถึง สองพันสี่ร้อยห้าสิบเก้า ท่านเป็นพระเกจิอาจารย์ยุคต้นของจังหวัดนครปฐม และเป็นพระเกจิอาจารย์ที่มีชื่อเสียงโด่งดังที่สุดของจังหวัดนครปฐม ท่านเป็นพระนักปฏิบัติเชี่ยวชาญทางสมถกรรมฐาน มีพลังจิตที่แก่กล้า ประวัติของหลวงพ่อทาวัดพะเนียงแตก ท่านเติบโตที่ตำบลบ่อผักกูด อำเภอโพธาราม จังหวัดราชบุรี บรรพบุรุษท่านเป็นชาวลาว เกิดปีพ.ศ.ใดไม่ปรากฏ เข้าใจว่าเกิดในปลายสมัยรัชกาลที่สอง ประมาณปีพ.ศ. สองพัน สามร้อยหกสิบ กว่าๆ มีพี่น้อง สี่คนเป็นชายทั้งหมด หลวงพ่อทาเป็นพี่ชายคนโต ส่วนน้องชายอีกสามท่านเท่าที่จำได้คือ หลวงพ่อคำวัดหนองเสือ ตำบลดินแดง อำเภอเมือง จังหวัดนครปฐม ส่วนอีกสองท่านจำชื่อไม่ได้ ทราบว่าท่านก็บวชเป็นพระเหมือนกัน ด้วยคุณงามความดีและความสามารถของท่านจึงได้รับแต่งตั้งให้เป็นพระอุปัชฌาย์ และต่อมาเมื่อปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยสามสิบสอง พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ห้า โปรดเกล้าให้เลื่อนสมณศักดิ์เป็น พระครูอุตรการบดี เจ้าคณะรองเมืองนครชัยศรี รักษาพระปฐมเจดีย์ทิศเหนือรูปแรก เมื่อหลวงพ่อทาท่านมรณภาพปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยห้าสิบเก้า ตำแหน่งพระครูอุตรการบดีจึงตกแก่หลวงปู่บุญวัดกลางบางแก้ว มาถึงพระปิดตาเนื้อเมฆพัดอันดับหนึ่งตลอดกาลนะครับ ได้แก่พระปิดตาเนื้อเมฆพัดวัดห้วยจระเข้ ในบรรดาพระปิดตาเนื้อเมฆพัดด้วยกันแล้ว แต่ไหนแต่ไรมาบรรดานักเลงพระเขายกให้พระปิดตาหลวงปู่นาควัดห้วยจระเข้เป็นสุดยอดอันดับหนึ่งของพระปิดตาเนื้อเมฆพัด ประวัติหลวงปู่นาคนั้นเกิดเมื่อพ.ศ. สองพันสามร้อยห้าสิบแปด ตรงกับปีกุล จุลศักราช หนึ่งพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ในรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัยรัชกาลที่สอง อุปสมบทเมื่ออายุ ยี่สิบเอ็ด ปี ณ พัทธสีมาวัดพระปฐมเจดีย์ ซึ่งตรงกับปีพ.ศ. สองพันสามร้อยเจ็ดสิบเก้า พระอุปัชฌาจารย์ไม่ปรากฏนาม ทราบแต่พระกรรมวาจาจารย์คือ พระเดชพระคุณท่านเจ้าคุณพระปฐมเจติยานุรักษ์ หรือหลวงปู่ก่ำ เจ้าวาดวัดพระปฐมเจดีย์ เจ้าคณะจังหวัดนครปฐม ได้รับฉายาโชติโก หลวงปู่นาคได้เป็นผู้สร้างวัดห้วยจระเข้ร่วมกับประชาชน ปกครองวัดมานาน สิบเอ็ด ปี ถึงการละสังขารเมื่อปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยห้าสิบสาม ด้วยโรคชรา สิริรวมอายุได้ เก้าสิบห้า ปี เจ็ดสิบสี่ พรรษา หลวงปู่นาคสร้างพระปิดตามหาอุดเนื้อเมฆพัดเมื่อปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยสามสิบสอง ซึ่งเป็นปีเดียวกันกับที่หลวงปู่นาคได้รับพระราชทานสมณศักดิ์ หลวงปู่นาคท่านเป็นพระเกจิอาจารย์ที่มีความเชี่ยวชาญทางด้านการสร้างพระเนื้อเมฆพัดมาก การผสมเนื้อแร่ต่างๆ การปั้นพิมพ์ และการเทหล่อองค์พระท่านทำด้วยตัวท่านเอง องค์พระที่ท่านหล่อออกมาสวยงาม ไม่มีรอยตะเข็บ ไม่เป็นฟองอากาศ เนื้อพระเป็นสีดำอมเขียว สีดำเงาคล้ายปีกแมลงทับ สวยงามวิจิตรพิสดาร เนื้อพระผิวตึง สมบูรณ์แบบด้านรูปทรงเอกลักษณ์ของพระปิดตาวัดห้วยจระเข้ นอกจากจะดูพิมพ์เป็นหลักแล้ว พระปิดตาห้วยจระเข้จะต้องมีการลงเหล็กจานทุกองค์ด้วย ในการลงเหล็กจานนั้นมีเรื่องเล่ากันว่าหลวงปู่นาคท่านนำเอาพระปิดตาที่สร้างเสร็จแล้วไปลงเหล็กจานที่ท่าน้ำข้างๆวัด โดยท่านจะดำลงไปจานอักขระใต้น้ำ เมื่อจานเสร็จแล้วจะปล่อยให้พระปิดตาลอยขึ้นมาเหนือน้ำเอง โดยมีลูกศิษย์ที่อยู่บนฝั่งคอยเก็บ ถ้าพระปิดตาองค์ไหนลงจานแล้วไม่ลอยน้ำขึ้นมา แสดงว่าพระปิดตาองค์นั้นไม่มีพลังพุทธคุณ อันอาจจะเกิดอักขระวิบัติจากการจานอักขระก็ได้ จากกรรมวิธีการสร้างอันเข้มขลังนี้เอง จึงทำให้พระปิดตาวัดห้วยจระเข้เป็นจักรพรรดิของพระปิดตาเนื้อเมฆพัดทั้งปวง ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับคลิปอมตะพระปิดตาเนื้อเมฆพัด หากเพื่อนๆชอบเรื่องราวเนื้อหาสาระดีๆแบบนี้ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่องของเรานะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆต่อไป และหากเพื่อนๆท่านใด อยากให้ทางทีมงาน Top เท็น Thailand นำเสนอพระเครื่ององค์ใด สามารถคอมเมนต์กันมาได้นะครับ ขอบคุณที่ติดตามและเป็นกำลังใจให้กับ Top เท็น Thailand ตลอดนะครับ สวัสดีครับ